ฉากเล่าเรื่อง ดงเพิงเก่ากลางป่า เรื่องราวของชายหนุ่ม ชื่อว่าพนา ผู้มีความชื่นชอบในธรรมชาติ เขาชอบเดินทางเข้าป่า เพื่อสำรวจป่า หลายต่อหลายครั้ง ตามคำแนะนำที่มีคนแนะนำมาบ้าง หรือไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเก่าแก่ เพื่อสำรวจธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ ตามที่เขาต้องการรับรู้ แต่ว่าครั้งนี้ สิ่งที่เขาพบเจอ ได้แตกต่างออกไป เพราะว่าเขาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากป่าลึก คล้ายเสียงคน แล้วบรรยากาศรอบข้าง ก็วังเวง น่ากลัวมากกว่าที่อื่นๆ เขาได้เดินทางตามเส้นทางในป่า ลึกเข้าไปเรื่อยๆ กับเสียงรอบข้าง และความเงียบบางจังหวะ จนได้พบกับเพิงไม้เก่าๆ ทรุดโทรม อยู่ในป่าแห่งนี้ หลายหลัง และเหมือนไม่มีใครมาอยู่นานแล้ว นั่นยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความผิดปกติของสถานที่แห่งนี้ บรรยากาศเย็นเยือกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าตัวเขาเองไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วพนาก็ได้แวะเข้าไปใกล้ๆเพิงหลังหนึ่ง เขามองไปเห็นสีแดงจางๆ คล้ายเหมือนรอยเลือด แห้งติดพื้นไม้ และเศษผ้าเก่าๆ ขาดขาดเต็มพื้นไปหมด รวมถึงของใช้เก่าๆ ที่กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ สถานที่แห่งนี้ เหมือนมีการใช้ชีวิตมาก่อน แล้วพนาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คล้ายเสียงคนคุยกัน ทั้งๆที่บริเวณนั้นไม่มีใคร นอกจากตัวเขา บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป พนาได้หันไปเห็น เงาหญิงสาวชุดขาว อยู่ในเพิง ร่างของเธอนั้น ผอมซีด ใส่ชุดขาวขาดขาด ผมยาวปิดหน้า นั่งร้องไห้ อย่างเศร้าสร้อย พอพนาจะเอ่ยปากถาม หญิงสาวก็ได้หายวับไป ต่อหน้าต่อตา ทำให้พนาถึงกับตกใจ จากสิ่งที่เขาได้พบเจอ ในค่ำคืนนี้ จากเหตุการณ์นั้น พนาเริ่มจำได้ว่ามียายของเขาเคยเล่าเรื่องราวนี้ให้เขาได้ฟังในตอนเด็กๆ ยายเล่าว่าเพิงหลังหนึ่งในป่าเคยเป็นที่ขังหญิงสาว แล้วเธอได้ถูกโจรฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม วิญญาณของเธอยังคงสิงอยู่บริเวณแถวนั้นด้วยความแค้น พนานึกขึ้นได้ เขาจึงจุดธูปเพื่อขอขมาและอุทิศผลบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณหญิงสาว ก่อนที่ตัวพนาจะเริ่มเดินออกจากบริเวณเพิงเหล่านี้ในที่สุด ข้อคิดของเรื่องนี้ ความยุติธรรมกับการรอคอยของดวงวิญญาณหญิงสาว อาจไม่มีวันสิ้นสุดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้ว เธออาจไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แค่รอในจุดที่เธอเป็นกับกาลเวลาในภพภูมิของวิญญาณก็เท่านั้น ในบางครั้งความดีมีเมตตาและสติในตัวเราคือสิ่งที่คุ้มครองปกป้องให้ปลอดภัยเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ได้พบเจอได้เสมอ ฉากเล่าเรื่อง